คนไข้ที่ย้ายไปจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ ในตอนเช้าเนี่ยสองท่านนะครับ แล้วก็ตอน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นในอีกสองท่านนะครับ ตอนนี้ก็มีรวมอยู่ที่โรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยสี่ท่านครับ
ค่ะขนาดความจุของเตียงเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
สามร้อยแปดเตียงครับ ก็เป็นสามร้อยสามร้อยแปดห้องครับ
ค่ะเวลาเวลาการบริหารจัดการเนี่ยคือจะรับคนไข้โดยโดยแบ่งตามการมารักษาที่ที่ของธรรมศาสตร์เองหรือว่ารับของโรงพยาบาลอื่นด้วยคะ
ครับ ตอนนี้ก็ที่คุยกันตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นรับมาจากโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายของโรงเรียนแพทย์ก่อนนะครับ ก็ในส่วนของจุฬารามาศิริราชวชิระ
ค่ะ
แล้วก็ของธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่า จากสถานการณ์ของโรคนะครับ ในส่วนนี้เราก็ได้คุยกันแล้วก็อาจจะขยายเพิ่มเป็นในจังหวัดปทุมธานี แล้วก็เขตสุขภาพที่สี่นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
เป็นเขตที่ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ดูแลรับผิดชอบในการที่จะเป็นตัวศูนย์ส่งต่ออยู่ครับ
ค่ะซึ่ง ผู้ป่วยที่จะใช้โรงพยาบาลสนามเนี่ยต้องเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่ไม่ได้มีอาการรุนแรงถูกไหมคะ
ครับก็เป็นผู้ป่วยที่ ผลการ ติดเพาะเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ผลบวกนะครับ แล้วก็ผ่านการดูแลในโรงพยาบาลประมาณ สามถึงเจ็ด วันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการรุนแรงครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าถึงวันหนึ่งนะคะซึ่งดิฉันก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าถึงวันหนึ่งเรามีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นคนมีอาการมากขึ้นเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นแล้วสมมุตินะคะสมมุติว่ามันช่วยมันช่วยผลักให้ให้จำนวนผู้ที่ป่วยอย่างอย่างมีอาการหนักหรือว่ารุนแรงมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ส่วนของโรงพยาบาลสนามที่เตรียมไว้เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆมันมันจะย้ายเข้ามาเตรียมพร้อมเพื่อช่วยแบ่งเบาโรงเรียนแพทย์อื่นๆไหวไหมคะคุณหมอ
ครับผมก็จริงๆแล้วในวัตถุประสงค์หลักของโรงพยาบาลสนามนะตอนนี้นะครับ ก็คือการที่ดูแลเคสที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์
อ่า
ที่มีความสลับซับซ้อนในโรงพยาบาลนะครับ เพื่อจะได้ไปดูแลและก็ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมี ความสามารถในการดูแล ผู้ป่วยมากขึ้น ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างที่ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเตรียมไว้สำหรับดูแลผู้ป่วยโควิดที่มีอาการปานกลางถึงรุนแรงนะครับ เราก็เตรียมไว้ประมาณสักหกสิบเตียง หรือเรียกว่าเป็นตัว cohort ward นะครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยเต็มเราก็จะย้ายไปที่โรงพยาบาลสนาม อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในส่วนของคนไข้ที่มีอาการปานกลางรุนแรงเนี่ยถ้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็ทางโรงพยาบาลสนามนี่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทในบางส่วนนะครับ
อืม
เช่น เมื่อมีอาการหรือว่ามีการตรวจพบนะครับว่าโควิด สิบเก้า ได้ผลบวกอาจจะต้องไปดูแลที่โรงพยาบาลสนาม และถ้าเกิดว่ามีอาการที่ส่อไปในทางที่จะรุนแรงมากขึ้นก็ส่งตัวกลับมายังโรงพยาบาลหลักต่อไปครับ
คือเอ่อความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยหนักมาที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยคือคือคงยังไม่ได้อยู่ในแผนใช่ไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญสุดก็จะเป็นพวกการใช้ออกซิเจนนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็เรื่องของเครื่องช่วยหายใจนะครับหรือแม้กระทั่งตัวบุคลากรที่จะต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโรงพยาบาลหลักเนี่ยถ้าจะขยายศักยภาพในการที่จะรองรับผู้ป่วยปานกลางกับผู้ป่วยหนักเนี่ยถ้าเราขยายในโรงพยาบาลหลักเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับเพราะเราก็มีทั้งเรื่องของออกซิเจนทั้งเครื่องช่วยหายใจที่
อืม
ต้องสำรองไว้สำหรับการดูแลตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะผู้ป่วยที่มาเรียนถามเฉพาะโรงพยาบาลสนามก่อนนะคะคุณหมอว่า
ครับผม
ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องมีใครนอนอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ถ้า ถ้าจะเยี่ยมเนี่ย ยังพอได้ไหมคะเยี่ยมนะคะ
ครับตอนนี้เรา ที่วางกฎไว้นะครับก็คือว่าเราให้ท่านเนี่ยอยู่ในห้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเยี่ยมได้นะครับเพียงแต่ว่าสามารถที่จะพูดคุยนะครับหรือว่าร้องขอผ่านทางคุณพยาบาลที่ใช้การติดต่อสองทางโดยใช้ตัวกล้องตัว
อ่า ค่ะ
อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองนะครับสำหรับญาติหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะมีมือถือให้แต่ละท่านเนี่ยเครื่องนะครับเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับญาตินะครับซึ่งตัว
ค่ะ
Wi-Fi ในสถานที่ตรงนั้นเนี่ยก็แรงพอที่จะทำให้อาจจะเป็น Facebook Live หรือว่าอาจจะใช้เป็น FaceTime อะไรต่างๆเนี่ยนะครับในการติดต่อกับญาติได้ครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวเหงา อ่าค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเราเทียบจำนวนคุณหมอและพยาบาลนะคะหรือบุคลากรการแพทย์ที่จะต้องดูแลโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราเตรียมไว้อัตราหมอพยาบาลต่อผู้ป่วยจำนวนเท่าไหร่คะคุณหมอ
ครับ ครับตอนนี้ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ เป็นฟลอร์นะครับตอนนี้เรามีฟลอร์หนึ่งในยี่สิบสองห้องนะครับก็เป็นหนึ่งฟลอร์ต่อคุณพยาบาลหนึ่งคนนะครับแล้วเราก็จะมีทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามเนี่ยคอยดูแลอยู่นะครับแล้วก็มีคุณหมอจิตเวชนะครับแล้วก็คุณหมอ
อืม อืม
ด้านอื่นๆเนี่ยคอยที่จะให้คำปรึกษานะครับแต่ว่าก็เป็นการปรึกษาทางออนไลน์การที่จะเข้ากลุ่มกันแล้วก็ทำเรื่องของกลุ่มบำบัดในกรณีที่คนไข้อยู่นานและมีความเครียดสูงครับ
ค่ะคุณหมอมีมีปัญหาในแง่ของการบริหารสังคมโดยรอบบ้างไหมคะเพราะว่าคือเราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มระบาดหนักใหม่ๆนะคะว่าเวลาจะใช้พื้นที่ไหนในการ กักตัวหรือว่าพื้นที่ไหนในการรวมตัวของผู้ที่เสี่ยงว่าจะเป็นโควิดเนี่ยอาจจะมีปฏิกิริยาจากสังคมโดยรอบอันนี้มีใครท้วงติงหรือยังไงกันบ้างไหมคะ
ครับ ครับก็เนื่องจากในเรื่องสถานที่ตั้งเนี่ยเรามีความได้เปรียบอย่างนะครับเพราะว่าไม่มีตึกใกล้เคียงที่มากนะครับก็จะมีท่านที่อยู่อาศัยในตึกที่ยังคงคงค้างอยู่เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
ค่ะ
ใช้เรื่องของการสื่อสารกับท่านที่อยู่ในตึกตรงนี้นะครับเรื่องความจำเป็นนะครับเรื่องของ มาตรฐานว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาใช้แล้วเนี่ยหลังจากหลังจากท่านท่านกลับมาเนี่ยจะมีผลอะไรไหมอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองเนี่ยในส่วนของตึกข้างเคียงเองนะครับก็มีความกังวลอยู่เราก็ใช้เรื่องการสื่อสารแล้วก็ใช้มาตรฐานทางการแพทย์นะครับ
อ่า
ก็ได้อธิบายไปแล้วก็เข้าใจว่าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจตรงนี้ก็มีมากขึ้นนะครับถ้าเราได้สื่อสารกันอย่างดีนะครับในปัจจุบันที่เรา
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปบริหารจัดการตึกนี้นะครับก็เรื่องของเสียงบ่นเรื่องของความกังวลเรื่องของคนที่กลัวที่เป็นตึกข้างเคียงเนี่ยก็แทบจะเรียกว่าไม่มีแล้วครับ
ค่ะได้ค่ะคุณหมอค่ะเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกแน่ๆนะคะยังไงขอบคุณคุณหมอเบื้องต้นตอนนี้ก่อนนะคะ
ครับผม